เมื่อยาย่าได้ของเล่นใหม่มา ได้ครก มีมือถือด้วย สองอัน เรียกอะไร ครกสองใบ กับที่ตี แปะกล้วยสด เกสรแปะกล้วย แล้วก็มงกุฎแปะกล้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ทิปดอก ทิปดูเอ่อแปะกล้วยเปลี่ยนสี ใบแปะกล้วยเปลี่ยนสี เมื่อยาย่าได้ของเล่นมาใหม่ ยาย่าแกก็บ้าของเล่นนะแซ่ แต่ต้องล้างต้องแช่ไว้ก่อน ของเล่นใหม่ เขาประทับตาจีนไว้อยู่นะ มันมาจากจีน แต่ไม้ตีพริกนี่ เหมือนค้อนตีระฆังเลยนะ ประทับตาจีนด้วยใบหนึ่งอันนี้ไม่ประทับเอ๊ะอันนี้เราไปจับยังไงไม่ดู มีตาประทับด้วย ที่ชอบ ครกเนี่ยโอ๊ยประทับทั้งสองข้างแหละ ชอบเพราะมีมือถือนี่แหละ ครกมือถือค่ะครกมือถือ ไว้ครกมือถือเราแช่ไว้ก่อน ไม่กล้าใช้เด้ เอามาใหม่ไม่กล้าใช้ แช่ให้เธอให้เธอลืมให้เธอลืมก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวอบ อันนี้ก็ใส่ซุปใส่ตุ๋นอะไรอะไรได้เขาว่านะเราไม่รู้ แช่ละ แช่ครกมือถือละ ชอบนี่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  นำเหนือมากสองอันเนี่ย ต้องไปร้านเหล็กแล้วไปกึ่งนะ ใครมีร้านเหล็กนี่กึ่งคงจะสวยดีเนาะ แช่ข้ามวันข้ามคืนแล้วมานั่งขัดนะตอนนี้ บอกกล้าใส่เด้อ ปกติจะมีอันใหญ่อย่างเงี้ยล้างขัดแทบตายกว่าจะได้ใช้ ล้างอยู่เป็นอาทิตย์อาทิตย์ โรคจิตชนิดหนึ่งไม่กล้าใช้ อันนี้ได้มาจากเขมร อันนี้ได้มาจากลาว อ้าวใช้ให้คุ้ม แช่เธอไว้ก่อน แช่ข้ามอาทิตย์ไว้ก่อนเนาะ อันนี้กว่าจะใช้เด้อเอามาจากลาวเนี่ยล้างจนแบบว่าโรคจิตชนิดหนึ่ง อ๋ออันนี้อันนี้มาจากช่องจอม เขมร อันนี้มาจากลาว เอาเข้าไปชอบสะสมครก ยาย่าชอบครกจ้ะครก ชอบมากมงกุฎใบแปะกล้วยเนี่ย ใบแปะกล้วยสวยมากสวยมากสวยมาก ที่ระลึก หอบมายังไงเนี่ยไม่ไม่ขึ้นลานอยู่ในกระเป๋าเพิ่งรื้อกระเป๋า มาหลายวันมัวแต่อยู่หน้าเตา สวยบอสวยบอ พร้อม พร้อมมาก อยู่นี่นะอย่าตีกันนะครกสองใบนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ ยายเราหาของเล่นจนได้ละ แช่อยู่นี่นะห้ามดื้อห้ามซน ครกจากครก ครกแต่ละที่มาเจอกัน